มากอ่ะ ตุ่มๆเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวบนท้องฟ้ามีอะไรคุณผู้ชม เอาเลยครับผมก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง overzone นะครับผมวันนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นตามปกคลิปกันมาแล้วก็คือผมจะมารีวิวเป็น Free Fire Max นั่นเองหรือว่าจะเป็นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับนะเรียกว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์แยกกับเซิร์ฟเวอร์หลักตัวนี้นะครับนะก็คือจะเป็นตัวเกมใหม่นั่นเองนะครับไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับนะก็คือจะเป็นเซิร์ฟใหม่เลย Free Fire Max นั่นเองก็คือจะเป็นตัวเกมที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ Full HD เลยอะคุณผู้ชมก็คือจะมีภาพที่แบบสมจริงอะไรประมาณนี้เลย มีของใหม่ที่แบบสมจริงยิ่งขึ้นนะครับวันนั้นก็คือเขาให้เป็นทดลองเฉยๆนะครับวันนี้ก็คือจะเป็นของเซิร์ฟนอกนั่นเองก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับสำหรับเป็น Free Fire Max นั่นเองว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับเซิร์ฟนั้นนะครับก็คือมันจะเป็นตัวเกมแยกนะครับวันนั้นไม่ใช่ตัวเกมเดียวกับตัวเกมนี้นะครับวันนั้นคุณผู้ชมก็ไม่ต้องกังวลเลยว่าโทรศัพท์คุณผู้ชมเนี่ยจะแรงพอหรือเปล่าอะไรไม่เกี่ยวกันนะครับก็คือมันเป็นตัวเกมแยกให้มาทดลองเฉยๆนะครับวันนั้นก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่ามันมีอะไรใหม่มาบ้างแล้วก็มีอะไรเปลี่ยนไปจากเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้บ้างนะครับผมนะก็แยกกันนะครับไม่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู Free Fire Max นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมในตัวเกมมันก่อนเลยนะครับรู้สึกว่าวันนี้มีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ใช่ไหมคุณผู้ชมสำหรับคู่หูฟอลโก้นะครับผมนะออกโบยบินอีกครั้งสามารถมาเป็นเจ้าของกันได้แล้วนะครับนะในหน้าร้านค้าเลยนะครับวันนี้ในราคาเป็นแพ็คสุดคุ้มนั่นเองนะครับทั้งตัวคู่หูและ skin คู่หู 299 diamond เท่านั้นมาเป็นเจ้าของกันได้ตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมเป็นต้นไปเลยนะครับนี่อยู่ในหน้าร้านค้ากันแล้วนะครับแล้วก็ยังมีชุดมาใหม่ด้วยใช่ปะคุณผู้ชมผมเห็นชุดมาใหม่นะครับวันนี้นี่กิจกรรมเข้ามาใหม่เป็นกิจกรรมเซียนตัดเซียนนั่นเองคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชมก็สามารถมาสุ่มกันได้โดยเราสามารถเลือกของรางวัลที่เราไม่ต้องการได้เลยนะครับวันนี้ผมจะเลือกติ๊กสมมติเนี่ยผมอยากได้อันนี้ผมก็ติ๊กไปเลยแล้วก็ยืนยันแล้วก็สามารถสุ่มเป็นชุดเท่ๆแบบนี้นะครับในชุดสีเขียวตัวนี้เริ่มหมุนในราคาแค่9 diamond ก็สามารถมาหมุนก็ได้กิจกรรมตัวนี้มีตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมจนถึง 13 สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับชุดโคตรเท่ไปเลยและพลาดไม่ได้กับกิจกรรมสายฟรีแม่นปืนโลกสถานนะครับนะเพียงแค่คุณผู้ชมเนี่ย login เข้าเกมเพื่อรับ skin ปืน 1 วันนั่นเองนะคุณผู้ชมแล้วก็สังหารศัตรูตามที่กำหนดเพื่อรับของรางวัลนั่นเองเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็คือจะมีทุกๆวันเลยนะสำหรับกิจกรรมตัวนี้ย้ำว่ามีทุกวันเลยคุณผู้ชมสามารถลุ้นเป็น skin ปืนถาวรได้นะครับนะโดยระยะเวลากิจกรรมก็มีตั้งแต่วันที่ 5 สิงหาคมจนถึงวันที่ 7 สิงหาคมเลยนะครับก็แต่ละวันเนี่ยจะมี skin ปืนแตกต่างกันไปเลยคุณผู้ชมก็อย่าลืมมาทำภารกิจกันด้วยนะครับเพื่อรับเป็นกล่องสุ่ม skin ปืนไปแบบฟรีๆเลย เอาเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็อยู่ในตัวเกม Free Fire Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็เห็นไหมเห็นความแตกต่างกันหรือเปล่ากับตัวเซิร์ฟหลักของเรานะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวเกมแยกนะครับนะก็อย่าไปกังวลนะครับวันนี้ก็คือเป็นตัวเกมแยกที่แบบเข้ามาให้เราทดลองนั่นเองนะครับผมนะก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ ID จากนะ Happy Time X4 ด้วยนะครับใครอยากลองเล่นหรือว่าอยากลองโหลดไปเล่นก็สามารถไปดูได้ที่ช่องนะเขานะครับเขามีสอนแต่ผมไม่มีสอนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันตัวเกมดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงอะไรไหมคุณคน เฮ้ยมีเสียงเครื่องบินด้วยคุณผู้ชมเฮ้ยมีเครื่องบินมาข้างหลังด้วยนะครับผมนี่โอ้โหโคตรอลังการเลยนะครับวันนี้โอ้โหมีฝุ่นตลบด้วยโคตรเท่อะคุณผู้ชมถ้าแบบมันแหลกหรืออะไรผมต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามือถือผมไม่ได้ เทพขนาดนั้นนะครับนะมือถือผมก็ไม่ได้แพงนะครับมันก็เลยแบบมีแหลกๆบ้างนะครับขอโทษด้วยนะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ในโซนฟรีสไตล์นะครับผมก็จะมาทดสอบปืนดูว่าเสียงปืนเนี่ยมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะบอกเลยว่ามันจะเปลี่ยนเสียงปืนใหม่เองตัวเกมนี้นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูเป็นปืนอักนะครับเป็นปืนใหม่เลยนะครับนี่ เสียงปืนก็ไม่ค่อยแตกต่างนะแต่มันมีเป็นรอยกระสุนด้วยนะครับผมนี่ มีรอยกระสุนด้วยก็คือแบบ โคตรเท่เลยคุณผู้ชมแล้วก็มันจะหายไปทีหลังเนาะเดี๋ยวลองดูเป็นลูกซองดีกว่าเฮ้ยเสียงลูกซองเป็นแบบใหม่นะคุณผู้ชม แบบแน่นมากอ่ะตุ้มๆเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นอะไรปะ แบบมันเขาเรียกว่าอะไรอะ reload กระสุนแบบไวอะซองควงโคตรเท่อะคุณผู้ชมนี่มีการควงปืนด้วยวุ๊บ โคตรเท่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมอยากลองเป็นปืน ซองยาวดีกว่าว่าจะควงปืนเหมือนกันปะ เดี๋ยวลองดูนะครับ <laughs> เสียงปืนก็คล้ายๆกันนะ ก็ใส่ปกตินะปืนนี้ก็คือเป็นเฉพาะซองควงเท่านั้นนะครับนะก็ โคตรเท่อะเมื่อกี้แบบโคตรเท่จริงๆอะคุณผู้ชมเฮ้ย โคตรเท่นะครับนี่ก็คือจะเป็นความสามารถของ Free Fire Max นั่นเองนะคุณผู้ชม นี่ปืนเสียงปืนก็จะไม่เหมือนกับตัวหลักของเรานะครับผมนี่เห็นไหมก็จะสมจริงยิ่งขึ้นมีเสียงปลอกกระสุนมีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับผมนะมีเยอะมากๆเลยทำให้มือถือแหลกนะครับผมนะนี่ก็คือมือถือแบบต้องแรงด้วยเดี๋ยวนะ คุณผู้ชมเดี๋ยวลองฟังเสียงคาตานะดีๆนะครับผมนี่ ได้ยินป่ะคุณผู้ชม มีเสียงเหมือนมีดจริงๆอ่ะเฟียบเวลาเราจับคาตานะนะครับผมแต่เวลาฟันก็คือเสียงปกติเลยเฮ้ยเท่ป่ะ <laughs> นี่ก็คือจะเป็นความสามารถของ Free Fire Max นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมมีเสียงปืนที่แบบสมจริงนั่นเองนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรถกันบ้างดีกว่าเป็นรถสปอร์ตนะครับนี่โอ้ ฟังเสียงดีๆคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมมีควันตลบด้วยโคตรเท่
She's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural.
เป็นไงคุณผู้ชมโคตรเท่ จริงอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมลองเป็นรถคันอื่นดูนะครับผมนะเดี๋ยวลองเป็นรถกระบะดูมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะ โอ้โหเสียงรถกระบะก็ไม่แพ้กันเลยนะครับวันนี้ โอ้โหมีเสียงดิฟด้วย เฮ้ยแล้วก็มีรอยไหม้ยางด้วยนะครับรอยเฮ้ย โกโก้เกิน โคตรสุดอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห เดี๋ยวเรารถจี๊ปดูบ้างนะนี่โอ้โหก็เหมือนกันเลยมีรอยควันมีไหม้เฮ้ยมีรอยไหม้ของยางเหมือนกันเลยนะครับผมนี่อ่ะแล้วก็มีคนอยู่ข้างหน้าด้วยนะครับผมนี่ <laughs> มาทำอะไรคนเดียวอะเราอะ <laughs> วิโคตรเท่จริงๆอ่ะคุณผู้ชมเสียงแบบสมจริงมากเลยนะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูในตัวเกมนะครับนะเดี๋ยวมาดูท่ากินเห็ดใหม่ดีกว่าคุณผู้ชมนี่เห็นไหมคุณผู้ชมมีการเก็บเห็ดแบบเหมือนจริงมากอ่ะคุณผู้ชมเห็นว่าคุณผู้ชมเฮ้ยโคตรเท่มีการแบบเก็บกินเห็ดด้วยนะครับผม <laughs> สมจริงมากๆเลยนะครับผมนี่เป็นไงบ้างครับผมโอ้โห โคตรเท่เลยครับพี่นี่ โอเคคุณผู้ชมเมื่อกี้เราเห็นท่าเก็บเห็ดไปใหม่แล้วครับผมก็คือเดี๋ยวเราจะไปดูไอเทมอื่นดีกว่านะครับนะก็คือจะเป็นพวกเกราะสองซ่อมเกราะเฮ้ยเดี๋ยว บนท้องฟ้ามีอะไรคุณผู้ชม เป็นรูปเหมือนแฮกเกอร์หรือเปล่าคุณผู้ชมเฮ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมสังเกตดีๆบนท้องฟ้าคุณผู้ชมเฮ้ยมันมีเป็นลายมันเหมือนโอ้โหแบบนี้เหมือนเคยเห็นนะครับสัญลักษณ์ตัวนี้นะรู้สึกว่าจะเป็นเกี่ยวกับ แผนที่ใหม่ 2.0 หรือเปล่านะเกาะสวรรค์ใหม่นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่โอ้โหอันนี้ก็คือเขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะ Easter egg หรือเปล่านะคุณผู้ชมอาจจะเป็นแบบปริศนาให้เราหาคำตอบนะครับนี่เฮ้ย โคตรเท่นะคุณผู้ชมมีแบบแฮกเกอร์นะครับนะเป็นหน้าตาแฮกเกอร์ด้วยนะ ลองไปไขปริศนาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะใครรู้ก็มาบอกผมได้นะครับว่ามันคืออะไรที่เป็นรูปแฮกเกอร์บนท้องฟ้าเนี่ยมันคืออะไรนะครับมาบอกกันได้นะครับผมนี่ โอเคผมเกือบลืมไปเดี๋ยวเราลองใช้เป็นไอเทมซ่อมเกราะดูนะครับนี่มันจะเป็นยังไงนี่ เห็นไหมคุณผู้ชมมันจะแบบม้วนเป็นแบบเหมือนแบบซ่อมจริงเลยอ่ะคุณผู้ชม <laughs> โคตรเท่เหมือนกันเลยนะครับวันนี้ก็คือวิธีซ่อมเกราะแบบใหม่นะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชมแบบรูปตัวแฮกเกอร์ตัวนี้คือมันอยู่ตามเราไปทุกแห่งเลยนะครับเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยท่าโดดใหม่คุณผู้ชมเฮ้ยโคตรเท่เดี๋ยวผมขอพันยาแล้วก็ไปโดดมาใหม่นะเดี๋ยวตายเอานะครับเดี๋ยวโคตรเท่คุณผู้ชมเดี๋ยวผมขอโดดใหม่นะเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวนี่ <laughs> มันดูตลกดีนะครับมันเป็นท่าโดดใหม่นั่นเองโอ้โหโคตรเท่เลยนะคุณผู้ชมนี่ก็คือเป็น Free Fire Max นั่นเองนะคุณผู้ชมเฮ้ยโอเคคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับแล้วก็คือจะเป็นการรีวิวเป็น Free Fire Max นั่นเองนะครับนะก็อย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลเลยว่าตัวเกมเราเนี่ยจะต้องอัปเดตมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าบอกเลยว่าไม่นะครับวันนี้ก็คือจะเป็นเซิร์ฟแยกมานั่นเองนะครับนะก็คือเขามีให้ทดลองนั่นเองนะครับนะผมก็มาทำให้ดูมารีวิวให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงสำหรับเซิร์ฟ Free Fire Max นั่นเองนะคุณผู้ชมโอเคนะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ ID ของนะ Happy Time X4 นะครับที่ให้ ID ผมมารีวิวในคลิปวิดีโอนี้นะครับนะก็คลิปวิดีโอนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกยอดไลค์ขอบคุณทุก Subscribe เลยนะครับบ๊ายบายครับ